สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันทำงานนะคะ วันนี้มาตัดมะระนะคะเนาะ มะระ ก็วันนี้เป็นงานชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศฟาร์มมะระนะคะเนาะ ก็จะมีรถเข็นให้ใส่ถังด้วยเนาะ เพราะว่าเวลาเราตัดไปเนาะ ก็มะระมันก็จะเยอะค่ะ มันก็จะเต็มถังเร็ว เวลาเราห้อยถังนี้มันก็จะลำบาก เขาก็จะมีรถทรอลลี่ให้ใส่ถังไปนะคะเนาะ นี่ค่ะ ตัดจนเต็มถังเนาะ ลูกใหญ่ๆ เขียว สีเขียวสวยค่ะ นี่ค่ะ เป็นงานชั่วโมงที่นี่ก็ ฟาร์มนี้ก็จะให้ประมาณชั่วโมงละ 26 เหรียญนะคะ ลูกดกมากนะคะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็สวยนะคะเนาะ ก็ตัดใส่บาเก็ตเสร็จแล้วก็วางไว้ ข้างนอกโลข้างๆนะคะ เดี๋ยวจะมีรถ บักเก็ตบอยนะคะ มาเก็บถังนะ เวลาเราอยู่โลข้างในอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะส่งถังให้อีกคนนึงรับ แล้วก็ส่งออกโลข้างนอกนะคะเนาะ นี่ แล้วก็จะดันรถไปเรื่อยๆค่ะ ก็เลยเอาภาพบรรยากาศการเก็บมะระของเช้าวันนี้มาฝากเพื่อนๆให้ติดตามรับชมค่ะ และหวังว่าเพื่อนๆจะติดตามรับชมเพจสไตล์ N&N ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ